ขอเขาดีๆสิปุ๊บปั๊บอยากกินขอเขาสิเพชรไหน แม่บอกว่าให้หยิบให้น้องลูกอย่าให้น้องหยิบเอง พูดน่ะมันไม่ได้หยิบได้น่ะมันไม่ได้หยิบเลยนะน้องน่ะมันหยุมมาเลยนั่นน่ะพูด โอ้
Ah, flicka. Mm.
เขากินยังบ่ได้ต้องกินน้ำเขาหมดทุกอย่าง
Man vill flicka som du gör.
เอาเด้อ
Det är så sådär. Ta mig heller i.
ไหน อร่อยไหมปั๊บ แม่ไปดูสาหร่ายให้มันไม่มีสาหร่ายสาหร่ายอบกรอบ ปั๊บมากินสาหร่ายสาหร่ายทอดสาหร่ายอบกรอบ แซ่บหลายเถอะดอกฮานามิซื้อก็ได้ เสียงหย่ำมึงเสียงหย่ำกินแค่นั้นพอนะปั๊บนะไม่ต้องกินเยอะนะ นั่นบ่ตอบรับแม่แต่ว่าเหลียวเบิ่งถุงขนม เปล่ายัดเข้าไปพุ่นนะ แม่กินหมดละ กินเสร็จแล้วก็ไปบายหัวเจ้าของกินฮานามินี่ ไหนพอแล้ว ไหนพอแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
Mm.
มันบ่มีแล้วสิมาเปิดบ่ยังในพุงแม่แม่บ่ได้กินหมด ไม่ต้องเปิดไม่มี เพชรหยุดก่อน เดี๋ยวน้องกินตามแม่ไม่อยากให้น้องกินเยอะ ไม่มีแล้วบอกน้องไปว่าสลูดแล้ว
Det är, oh, det är slut. Hon har kastat allting.
ได้สลูด คุณตายังแดงอยู่
Oh.
ใต้ตายังแดงอยู่ตาซ้ำเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วเห็นมาเสือมันจะปีนลงมาเบิ่งแม่
Ah!
Go บ่ให้ go บ่ยอม
Ingenting.
บ่เชื่อแม่ก้มลงเบิ่งแล้วบ่เห็นต้องปีนลงมาเบิ่งใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะ เก็บขึ้นเลยลูก
Ja, jag sätter det i skåpet.
อืม เขาเก็บแล้วเห็นไหม